มีช่องนี้ช่องเล็กๆอยู่ครับ มีให้ตีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะมีปลาไหมครับ ไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ ลองตีดูนะครับ น้ำตื้นนะครับ ไปแล้วครับ นี่ ไซส์งาม ไซส์ก็ เนี่ยจะดีอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ไซส์ก็ดีอยู่นะครับ ประมาณห้าขีดได้นะครับ โอเคนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับของมันต้องมีนะครับ ใส่ใกล้ขันจิ๋วนะครับถือได้เจ๋งนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหหลุด โอ้ย ไซส์น่าจะเล็กครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ วัดกระเด็นเลย